กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Counter Strike CS:GO อีกรอบนะฮะวันนี้เรามาอยู่บนเว็บ CSGOBlock นะครับผมเย้รู้จักว่ารู้จัก CSGOBlock ว่ะ
อืมไม่รู้ไม่
ไม่รู้ละสิพวกนี้ไม่ใช่สายพนันที่แท้ทรู
ไม่
นะฮะ วันนี้เรามาอยู่บนเว็บ CSGOBlock กันนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะว่ารูปแบบเว็บเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่แล้วก็
จัดไป
เป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่าผมต้องมาเจออะไรใหม่ๆแล้วก็ต้องงงว่ากูต้องกดอะไรบ้างไปที่ free coin นะครับผมในส่วนของโค้ดนะฮะอย่าลืมใส่ JDZ พิมพ์ใหญ่เข้าไปนะฮะและกดเคลมนะครับผมเราจะได้มาเล่นประมาณ500หรือเปล่าวะอันนี้ จำไม่ได้นะฮะ โอเคครับเรามาเล่นเกมกันดีกว่าในเว็บนี้นะฮะมี block selector นะฮะมีแล้วก็มีบล็อกนะครับ block face versus ก็มาฮะมี spinner ที่มาใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้ามานะฮะแค่บอกว่า soon เฉยๆฮะ เราไปที่ block selector นะฮะ
บนมีตี้หนึ่ง
ในวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะครับ
เราลง
เนื่องจากว่าผมก็
เนี่ยลงเนี่ยแหละ
cast เกมมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะวันนี้เป็นวันที่
ทางฟ้า
cast เกมได้สาหัสหนักหนามาก
เราดูใน YouTube ไงครับ
เรามีอยู่500นะฮะวันนี้เราลงตาละ
ของวะ
10แล้วกัน ตาละยี่ไปตาละยี่รวย
20พี่
บ้านรวย
มีของไหมฟาร์มมันมีเราปืน
นะฮะ เงินส
มี
กำลังสองอัน
ปอนเซอร์ฮะไม่ใช่เงินผม <laughs> โคตรชั่วเลยวะ
อ่า
คูณ3ไหมฮะ
มึงไม่ใช้เหรอ
มีอยู่
แม็กซิมัม 5,000เหรอ
โกดังสามอ่ะ
อ๋อมันลงอย่างนี้ฮะเหมือนจะเปลี่ยน
เฮ้ย
อะไรใหม่
มันเพิ่งมาทางโกดังเราฟาร์ม
นะครับ โอเค
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามมาทางมึงแล้ว
ลงเป็นคูณ3ไปฮะ ตามกี้นี่ออกคูณ20นะฮะ ตอนนี้ขอเป็นคูณ3 นะฮะเอาละฮะคาร์เตอร์ลงไปแล้วฮะ
สุดยอด
ลงไปแล้ว 15,000นะฮะ
ฟาร์มยิงมันฟาร์ม
ไอจุดนี่แทนเป็นเหมือนลูกน้ำอะครับเหมือนลูกน้ำนะฮะ
มา
แล้วตานี้จะออก3หรือไม่ตานี้จะออก3หรือไม่ ไม่ <laughs> ไม่ออก3ว่ะโอ้โถ แสดงว่าถ้ามันไม่ออก3เนี่ยผมจะเพิ่มขึ้นไปทีละ5ฮะตานี้ลง20เลย
ไม่เดี๋ยวแบ่งให้
20นี่ขอเป็น สักคูณ3ไหมฮะนี่ฮะ บ้านรวยครับบ้านรวยบ้านรวยฮะ ที่บ้านไม่ได้รวยฮะสปอนเซอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs>
สปอนเซอร์
เอาละลงไป20นะคูณ3จะได้หรือไม่ตอนนี้3ยังอยู่อะ3ยังอยู่อะ
สามสิ
3ยังอยู่อะ โอ้ย3หายอีกแล้ววะ
เฮ้ยฟาร์มกูได้ปืนเทพกูอะ
เฮ้ย
จัดไปเพื่อน
ทำไม3ขยันหายเหลือเกิน
ของนี้
ตอนนี้เราเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วแหละเรากดไป25เลยฮะ25ไปเลยฮะ
โอ้ย
25นี้ขอเป็นคูณ3ฮะบอกแล้วฮะเราจะขึ้นทีละ5นะฮะถ้าเราไม่ได้ทีละ5เนี่ย ถ้ามันไม่มีดวงจริงเดี๋ยวยังไงก็ต้องไม่ได้อยู่ดี พูดเหมือนได้นะ
จริงต้องได้ดิ
ไม่มีไม้เลยอะ
เอาเลยครับ3ยังอยู่ไหมฮะยังเหลือตัวหนึ่ง3ยังเหลือตัวหนึ่ง เอ้ย เอ้ยเอ้ย มันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
ได้3มานะโอ้โหได้กลับมา100 กว่า เจ็ดเก้
ไม่มันยิงอีก
โอ้ไม่ธรรมดาวะต่อไปนะฮะเป็น บล็อก อ๋ออันนี้ที่ให้เลือก
ไปไหนล่ะ
นะฮะเราจะ เลือกลงในส่วนของ เฮ้ยมีคูณ3อยู่ฮะคูณ3ขอลงสัก10สัก20นะฮะลงไปที่คูณ3นะครับ เอาลงไปแล้วฮะ21ด้วย ไม่20ธรรมดา โอ้ยได้เฉยเฮ้ยโอ้ ไม่ธรรมดาตอนนี้เราเล่นแค่ว่าชนะอย่างละเกมก่อนนะฮะ โอ้ดูเหมือนเขาจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเข้ามาในเว็บนี้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่า พัฒนานะตอนนี้พัฒนาแล้ว Block Selector Block Selector นี้ขอเป็น
ไม่ตาม
สีเขียวไปเลยฮะ สีเขียวไปเลยฮะเอ้ยแต่สีเขียวมันนานๆออกทีแต่ว่า มันไม่เขียวมานานแล้วเมื่อกี้กูก็ลืมดู <laughs> เมื่อกี้กูก็ลืมดูแม่งออกขาวอะฮะ เสียกูไปเรื่อยอะไรเนี่ย
ไม่มึงไปฟาร์มนอกวงวะฟาร์ม
เสียงหาย
ฟาร์มมึงไปฟาร์มทำไมนอกวง
ตานี้ออกขาวนะฮะตา
ตรงนี้ของดี
อ๋อ
นี้ออกขาวแสดงว่าตาหน้านี่ก็
อ๋อ งงเนี่ย
ต้องแดงแล้วแหละจริงๆ ตาหน้านี่ต้องแดงแล้ว
มัน
ถ้าตาหน้าไม่แดงนี่
เจ้าของปะ
ไม่รู้จะพูดยังไง
เจอเพียบ
นะยังไงก็ต้องแดง แดงเถอะแดงเหลอะแดงเหลอะเหลอะมาไงวะเหลอะ แดงเถอะ
เหลือ
ตูม เฮ้ยแดงมาเฮ้ยขาวเฉย เฮ้ยขาวอีกแล้วเอ้าขาวอีกอันหนึ่ง โอ้โห
เอาทองเขียวไปดิ
เจ๊งดิครับ แม่งเอ้ยว่า block versus นะฮะ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ฮะเขาเล่นกันน้อย
ไม่ดูมีคน
เอาเป็น block selector แต่ว่าเราลงหนักเดือฮะ
ว่าไง
น็อกหนึ่ง
สัก40นะฮะ
เฮ้ยเอาให้แล้วให้แล้ว
40แบบคูณ3นะฮะ40แบบคูณ3แน่นอนมันต้อง3อีกรอบ
มันนึงมันนึง
มันต้อง3อีกรอบ นะ
มันนึง
3 3 3 3ยังอยู่ฮะเอ้า3หายไปแล้วโอ้โถ
ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
ย 3มันน่าจะเยอะกว่านี้หน่อยนะ แม่ เสียดายเสียดาย โอ้โห
แป๊บ
ต่อไปเรา
ตายหมด
แป๊บนึงไอ้เหี้ย
ลง สักประมาณ
แฟนทักมาวะ
50นะฮะผมจะลง50เต มันมีคูณ2 ใช่ไหมเอาคูณ2เนี่ยฮะตอนนี้น่าจะได้อยู่ฮะน่าจะได้อยู่
เอาของไปเลย
ในส่วนของคูณ2นะครับผม
มึงเก็บของให้หมดกูยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ของมันต้องมาแล้วจริงๆคูณ 2
เอาแม็กนัมเลย เอาแม็กนัมมา
2ไหมเอ้า2ว่ะ
มึงเก็บนะ
ไอ้โอ้แม่งออก4 อะไรวะ
ได้ อยู่เข้าวง
ทำไมไม่เป็นคูณ2ล่ะ โถ
เราจะแชมป์
่ยคูณ2ไม่ได้ดิ แม่งเอ้ย80เลยอะ80นี่ขอเป็นสักคูณ83 24เลยเย็ดแค่มีใจมีดวงไหมดิ มีใจมีดวงไหมดิเอาดิลองดิ ได้อยู่อะ คูณ3ยังอยู่ไหมเนี่ยเอา3 อยู่ฮะเอา3 เหลือตัวเดียว3เหลือตัว
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย มีมึงยิงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้
เดียว 3 3 3โอ้โหแม่งออก2สัตว์
นี่แบก
โอ้ยมันออก อะไรวะเมื่อกี้มันออกอะไรวะออก2อ่ะ
ออกสอง
จบแล้วชีวิตกู4ยังอยู่ฮะ4ยังอยู่ฮะ เอา4เหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้4เหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้ และตอนนี้ออก4นะฮะโอ้โห ไม่ให้จบจริงๆฮะ มันไม่ยอมให้เราจบจริงๆฮะ แม่ เรามาดูสิว่าจังหวะนี้เราจะได้20หรือเปล่า และ20ยังคงอยู่นะฮะยังไม่ไปไหนด้วย เอาละเอาตะนี้ <laughs> กำลังจะบอกว่ามีโอกาสได้20อยู่เลย โอ้โถ ขอวัดดวงรอบสุดท้าย คูณ20ถ้าเราไม่ได้20นี้ ก็ จบคลิปฮะ <laughs> จะอยู่ทำไมล่ะตังค์หมดเนี่ย ไม่ต้องอยู่แล้วจริงๆได้ไม่ได้ฮะเธอได้ไม่ได้ฮะ เอาละเอาโห20หายไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะ โอ้โหสรุปแล้วคลิปนี้เจ๊งนะฮะโอเค <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะที่สนับสนุนการเล่นในครั้งนี้นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ตาม นะฮะโอเคอย่าลืมเก้าอี้นะครับ